สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เราจะมาแรนดอมกันนะคะว่า เอ่อ เขาอะรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนที่คุณนึกถึงถามถึงนะคะ ขอดูเรื่องราวเกี่ยวกับเขาหน่อย อ๋อ คุณกับเขาอาจจะจบกันไปแล้วอะ อืม จบกันไปแล้วไหมนะคะ เคย เคยมีความสุขมากๆ แต่ว่าอาจจะจบกันไปด้วยอารมณ์ ใช้อารมณ์เป็นหลักนะคะ หรือบางคน อาจจะเป็นคนที่แบบว่าที่บ้านมีปัญหาอะไรประมาณเนี้ย อืม หรือนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาก่อนก็ได้นะ อืม อันนี้เป็นคำใบ้จากไพ่นะ มีคนที่ดู หน้าอ่อน หน้าเด็กกว่าวัยด้วยนะคะ แล้วก็ นั่นแหละ อาจจะมีการจบกันไปแล้ว แล้วก็ เกิดจากการใช้อารมณ์เนาะ อารมณ์ชั่ววูบ หรือว่าการอยากเอาชนะอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันนะว่า คนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ อุ๊ย ทำไมเขาเจ็บเลยอะ เขาเจ็บปวด เขาเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ เออ ถ้าจบกันไปแล้วอะ เหมือนคนคนนี้ยังอยาก อยากได้รับโอกาสจากคุณน่ะ อืม ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นกรู้สึกว่า เออ เขาพยายามที่จะ ตัดใจจากคุณน่ะ แต่ทำไม่ได้อะ หนึ่งดาบอะนะ พลังงานของการที่เขาอยากจะ ตัดใจหรือเขาพยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะ ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะนะ คือเจ็บอะ เขาเจ็บมากนะคะ พลังงานไพ่สิบดาบ แต่เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้นะ เพราะว่าพลังงานไพ่แปดดาบขึ้นมาเนาะ เขายังติดอยู่ที่คุณ เออ เหมือนเขาพยายามที่จะต่อสู้กับอารมณ์ความรู้สึกของเขา เขาพยายามที่จะปล่อยวางเรื่องราวของคุณน่ะ แต่นกบอกเลยว่าทำไม่ได้นะ อืม ทำไม่ได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาอาจจะเป็นชาววันศุกร์หรือเป็นชาว พฤษภได้นะคะ แล้วก็ ธาตุลม เมถุน ตุล กุมนะคะ มาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ณ เวลานี้ อืม นกรู้สึกว่าเขาอะแน่นอนเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ และเขาพยายามที่จะลองไปคบไปคุยกับคนอื่นน่ะ เพื่อที่จะลืมคุณ อืม เหมือน เหมือนเขา เขาลองนะคะ ลองที่จะคุย ลองที่จะแบบเปิดใจนะคะ อืม เอ่อ แต่เขาก็แอบเสียดายคุณอยู่ดีนะคะ มาดูซิว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในตอนนี้เป็นพลังงานของไพ่ The Tower เป็นความร้อนอกร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ รู้สึกพังมากๆ เขาอาจจะเสียความมั่นใจไปเลยนะ จากคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ อย่างเงี้ยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ กรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อืม เขารู้สึกว่าทำไมคุณ คุณแบบว่า เหมือนตัวคุณน่ะอยู่ได้แล้วนะคะ คุณเข้มแข็งแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะ แต่เขาที่ดูภายนอกเนี่ย ดูเข้มแข็งนะ ดูนิ่งนะ แต่จริงๆลึกๆอะ เขา เขายังนึกถึงคุณตลอดนะคะ คนคนนี้ อืม เขายังไม่สามารถที่จะปล่อยวางเรื่องราวของคุณได้ แม้ว่าตัวเขาอาจจะเพียบพร้อม เขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาจีบ เข้ามาคุยสนใจเขาอยู่ตลอดก็ตามนะคะ แต่ตัวเขาอะเหมือนมันแอบเหงาอะนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบมีทุกอย่างแต่รู้สึกเหงาๆอะ เออ รู้สึกขาดหายอะไรแบบนั้นอะนะ มีพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เขารู้สึกอย่างไรคะ โอ้โฮ เครียดหนักเลยทีนี้ คิดมาก นอนไม่หลับ นอนไม่หลับนะ พลังงานไพ่ใบนี้ แล้วก็คิดตลอดอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ เก้าถ้วย อย่างที่บอกอะนะว่าเขาอะมีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาก็คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลา อยู่เต็มหัวเขาไปหมดอะ อืม เขาก็ยังไม่มีใครเนาะในเวลาเนี้ย หมายถึงเขาก็ไม่ได้แบบสานความสัมพันธ์กับใครเป็นพิเศษนะคะ ขอจิบน้ำนิดนึง แล้วตัวเขาเนี่ยนะคะ จะทำยังไงบ้างคะ เขาจะทำยังไงคะ เออ เขาจะติดต่อคุณมานะ ห้าดาบ เขาต้องรวบรวมความกล้าแหละ บางทีคนคนนี้อาจจะเขียนข้อความแล้วก็ลบก็ได้นะ อืม ไม่กล้า อีโก้สูง บางทีเหมือนพิมพ์แล้วก็ลบอะไรแบบเนี้ย เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติได้ คนในเครื่องแบบนะคะ ทหารราชการตำรวจเป็นนักเดินทางเนาะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ แน่นอนแหละ คนคนนี้ถามว่าเขาจะทำยังไงต่อ นกรู้สึกว่า เอ่อ เขาจะต้องไปรวบรวมความกล้าของเขาอะ ก่อนที่เขาจะติดต่อมาหาคุณ อืม อย่างที่บอกอะว่า ไม่กล้าก็อาจจะเกิดกับ เอ่อ เกิดจากนะคะ อาจจะเกิดจากที่เขาเคยทำกับคุณไว้ หรืออีโก้ของเขา ทำให้เขาอะ พิมพ์แล้วก็ลบข้อความอะไรประมาณนี้นะ อืม หนึ่งถ้วยเขายังรู้สึกกับคุณอย่างมากมายนะคะ เขาอยาก เขาอยากที่จะเข้ามา มอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ คืออยากจะเข้ามาทำดีให้ทำดีกับคุณนะ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้คุณ คุณเป็นฝ่ายที่จะต้องทำอะ เขาอยากกลับเข้ามานะ เอ่อ ทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้นะคะ มอบความรักที่จริงใจให้กับคุณน่ะ ขึ้นไพ่สามไม้นกขอขยายหน่อยนะ อืม คิดว่าเขาคงติดต่อคุณมา เขาคงเข้าหาคุณแหละ เขาจะเอาความจริงใจเข้าแลกนะคะ แต่อย่างที่บอกก็อาจจะต้องรอหน่อยนึง เพราะว่าดูเหมือนตัวเขาเองอะ อืม มีอีโก้อยู่นะคะ เข้าหาคุณอาจจะช้านิดหนึ่งนะ ขอดูสิคะว่าไพ่อยากจะสรุปว่าอย่างไร ไพ่สรุป คุณและเขามีความแตกต่างกันนะ อายุภาษานะคะ เชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณีที่แตกต่างกันนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะ มีพลังงานชาวราศีสิงห์ขึ้นมากรกฎ ธาตุน้ำเนาะ ไพ่สรุปก็คือคนคนนี้เขาจะหาวิธี วิธีการทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ อืม ขอดูเจ็ดถ้วยหน่อย ไพ่สรุปก็คือจะกลับมานะคะ เจ็ดถ้วยคือหนึ่งเหรียญ เนี่ย คนคนนี้เหมือน ต่อให้ใครเข้ามาในชีวิตเขามากมาย ก็ไม่มีใครที่จะแบบ ใช่เท่าคุณ ก็ไม่มีใครที่เขาจะรู้สึกได้แบบคุณนะคะ ยิ่งมีใครเข้ามาในชีวิตของเขามากแค่ไหน ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้นน่ะ การกลับมาครั้งนี้นะคะ เขาจะ ชัดเจนกับคุณ จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้อาจจะแบบไม่ชัดเจน ไม่เลือก อะไรอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์จับต้องไม่ได้ แต่ตอนนี้นะคะ ไพ่บอกว่า คุณจะได้รับความรักที่คุณคู่ควรอย่างแน่นอน เป็นความรักดีๆ ความรักที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคงนะคะ นี่คือ ไพ่สรุปนะ เขาจะกลับมาแล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันเป็นรูปธรรม อืม เขาจะมาขอโอกาสจากคุณนะคะ เป็นการกลับมาที่ ที่มีความหวังอะ อืม คาดหวังได้ จับต้องได้นะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญ เขาจะกลับมามอบความรัก ที่คู่ควรกับหัวใจของคุณจริงๆนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะ อืม ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ ในวันนี้นะ ข้อความนิดนึงเนาะ ประโยคข้อความอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมนะคะ คนคนนี้ อยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมคะ อ่า บางคนไปเจอกับคนที่เขามีกำแพงเนาะ ตอนนี้กำแพงของเขาพังลงแล้วนะคะ เขาจะเปิดใจมากขึ้นเนาะ ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน ฉันรู้สึกแย่กับการไม่มีเธอนะคะ ฉันเสียใจจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะเข้าใจกันมากกว่านี้ จะถนอมหัวใจเธอมากกว่านี้ ถ้าฉันผิดไป ฉันอยากขอโทษได้ไหม ฉันไม่ยอมแพ้ที่จะรักแม้ว่ามันจะยากแค่ไหน เธอเซ็กซี่เย้ายวนใจสำหรับฉันเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ เขามองคุณแบบนั้นน่ะ ฉันอ่อนหัดกับเรื่องความรักนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบ รักไม่เป็น ดูแลความรักไม่เก่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อีโก้ของฉันทำร้ายตัวฉันเองนะคะ อยากได้รับโอกาส อยากกลับมาในชีวิตเธอ อยากปรับปรุง อยากแก้ไขนะคะ อืม ใต้สำรับล่ะคะ ไม่มีสักวันที่จะไม่คิดถึงเธอนะคะ คิดถึงที่สุด ก็คือเขาจะกลับมาแล้วแหละนะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากๆแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ